วันนี้เราอยู่ที่สนามบินดอนเมืองนะครับผมวันนี้LYKN จะไปที่ มาเก๊านั่นเอง แล้วทำไมเราอยู่กันแค่3คนอีกแล้ววันนี้
ตัวเกียร์คุกกิ้งอะ
ยินดีต้อนรับสู่รายการ
สไลเดอร์จริงตัว โดยมีผม tuichayatorn ครับ
และผมพงษ์พิเชษพงศ์
เป็นพิธีกรในรายการนี้บอกเลยว่าวันนี้เราจะสัมภาษณ์คุณนัทกัน
แน่นอน
ครั้งนี้เนี่ยเราไม่ได้มา
คุณนะเหมือนมันเคยเกิดขึ้นมาก่อน EP 2อ่ะ
แน่นอนคือผมบอกเลยว่าฟ้ายังมีฝน
แล้วฝนยังมีฟ้าไหม
ฝนเนี่ยยังมีตก แต่เราเนี่ยไม่ตกเครื่องแน่นอนคุณเล่าประสบการณ์หน่อยว่าเราไปมาเก๊าครั้งแรก คุณคิดว่าจะได้รับประสบการณ์อะไรดีๆ
ไม่แต่นี่ไม่ใช่ครั้งแรกของผมนะมาเก๊าเนี่ย ผมเคยไปตอนตัวเท่านี้ แม่เล่าให้ฟัง
แล้วไปทำอะไร
ไปแม่พาไปเที่ยว
ไปฉีดน้ำหอมมาตรงนี้กับตรงนี้เลือก
เอาตรงนี้
ไม่เข้าใจเอาเป็นว่าเดี๋ยวไปเจอกันตอนเราถึงนู่นกันดีกว่าครับ
โดดหนึ่งทีหนึ่งสองสาม